สวัสดีครับนักเรียนสายชั้นป .4 ทุกคนทุกห้องเรียนนะครับมาพบกับคุณครูโจ้นะครับในรายวิชาดนตรี สวัสดีครับนักเรียนสายชั้นป .4 ทุกคนทุกห้องเรียนนะครับมาพบกับคุณครูโจ้นะครับในรายวิชาดนตรีนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับในรูปแบบของคลิปวิดีโอการสอนนะครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเรียนกันในเรื่อง ของประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับนักเรียนประเภทของเครื่องดนตรีสากลสามารถจำแนกเป็นประเภทตามลักษณะของเครื่องดนตรีนะครับนักเรียน แบ่งออกเป็น5ประเภท นะครับด้วยกันนะครับนักเรียนมาดูประเภทที่1นะครับ1นะครับเครื่องสายนะครับหรือเครื่องสตริงนะครับ2เครื่องลมไม้นะครับหรือเครื่อง Woodwind นะครับนักเรียน3เครื่องลมทองเหลืองนะครับหรือเรียกว่าเครื่อง brass นะครับ4ครับเครื่องกระทบนะครับนักเรียนหรือว่าเครื่อง percussion นะครับนักเรียน5เครื่องลิ่มนิ้วนะครับหรือเรียกว่าเครื่องคีย์บอร์ดนะครับก็ได้นะครับนักเรียนเห็นไหมมีอยู่5ประเภทนะครับใหญ่ๆด้วยกันนะครับนักเรียนเดี๋ยวมาดู ประเภทแรกก็คือ ประเภทเครื่องสายก่อนประเภทที่1นะครับนักเรียนเครื่องสายนะครับเครื่องสายนะครับนักเรียนว่ามี เครื่องดนตรีอะไรบ้างนะครับนักเรียนมีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง นะครับแล้ว มีวิธีการ เล่นแบบไหนนะครับ เกิดเสียงนะครับเล่นแล้วเกิดเสียงโดยวิธีการแบบไหนนะครับนักเรียนมาดูประเภทที่1เลยครับนะครับนักเรียน เครื่องสายนะครับ1นะครับเครื่องสายนะครับนักเรียนนะครับเครื่องสายจะเป็นเครื่องดนตรีที่ มีสายนะครับนักเรียนที่มีสายนะครับทำให้เกิดเสียง สั่นสะเทือนโดยวิธีการดีดหรือสีนะครับนักเรียน นะครับคือดีดหรือสีนะครับ สายที่ใช้นะครับนักเรียนอาจจะ ทำด้วยโลหะนะครับนักเรียนทำด้วยเอ็นนะครับ แล้วก็จะมีกล่องรับเสียงนะครับนักเรียนกล่องที่สามารถรับเสียงแล้วพร้อมกับขยายเสียงนะครับ ขยายเสียงออกไปให้เกิดเสียงดังนะครับเสียงดังเสียงเบาตาม ลักษณะของการเล่นของเรานะครับอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นมีอะไรบ้างนะครับ ครูจะยกตัวอย่างแล้วนะครับนักเรียนก็ดูตามเลยนะครับ มีอะไรบ้าง 1กีตาร์โปร่งนะครับนักเรียนเห็นไหมกีตาร์โปร่งเนี่ย นะครับกีตาร์โปร่งก็จะมีสายนะครับส่วนใหญ่กีตาร์โปร่งจะเป็นทำด้วยสายที่ทำด้วยโลหะนะครับขึงตึงนะครับจะมีกล่องนะครับ เว้านะครับตามรูปนะครับนักเรียน รับเสียงนะครับเมื่อดีดเราใช้ดีดนะครับใช้อุปกรณ์ครับเขาเรียกปิกกีตาร์นะครับในการดีดลงไปปุ๊บก็จะเกิดเป็นเสียงนะครับนักเรียนนะครับเสียง ต่างๆนะครับกีตาร์โปร่งเนี่ยจะมีลักษณะของสายขึงตึงอยู่6เส้นด้วยกันนะครับก็จะมีระดับของตัวโน้ตนะครับนักเรียนสามารถตั้งสายได้นะครับตั้งสาย ตามลักษณะของเครื่องนะครับแล้วก็สามารถดีดดังดีดเบาได้นะครับ 2นะครับ ไวโอลินนะครับนักเรียน ไวโอลินเนี่ยนะครับจะเล่นโดยวิธีการสีนะครับนักเรียนดูตามนะครับรูปภาพตามสีนะครับสีโดยใช้อุปกรณ์นะครับเป็นไม้นะครับเรียกว่าขึง ตึงนะครับด้วยสายวัสดุนะครับที่ทำมาสำหรับสีนะครับกันนะครับของสายนะครับเกิดเป็นเสียงนะครับสามารถตั้ง นะครับตั้ง โน้ตได้ตั้งสายนะครับตั้งสายให้ตรงตามประเภทของเครื่องดนตรีแล้วก็เล่นโดยวิธีการสี 3 ดับเบิลเบสนะครับนักเรียนดูตามนะครับนักเรียนดูนะครับเครื่องดนตรีชิ้นที่3นะครับดับเบิลเบสนะครับนักเรียนดับเบิลเบสอันนี้ก็จะใหญ่ กว่าตระกูลไวโอลินหน่อยมันอยู่ในตระกูลเดียวกันคือเล่นโดยวิธีการสีนะครับนักเรียนก็จะ ใหญ่ขึ้นมานะครับจะเป็นใหญ่สุดเลยดับเบิลเบสนะครับดับเบิลเบสนะครับนักเรียนดูต่อไปเชลโลนะครับเชลโล นะครับเหมือนกันเลยนะครับตัวจะอยู่ระหว่างกลางๆนะครับเรียกว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็เล่นโดยวิธีการสีอีกเหมือนกันนะครับนักเรียน นะครับต่อไป ฮาร์ปนะครับฮาร์ปนะครับฮาร์ปนี่เป็นเครื่องดนตรีที่มีสายเยอะที่สุดเลยนะครับนักเรียนโอ้โหมีสาย เรียงเยอะที่สุดนะครับของตระกูลเครื่องสายนะครับนักเรียนนะครับฮาร์ปก็เล่นโดยวิธีการดีดนะครับนักเรียน ต่อไปเบนโจ นะครับนักเรียนเบนโจอันนี้ก็ดีดเหมือนกันนะครับมีการตั้งสายมีกล่องที่ขยายสัญญาณนะครับนักเรียน ก็ดีดนะครับผ่านไปนะครับประเภทที่1นะครับประเภท เครื่องสายนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนประเภทที่2นะครับประเภทที่2นะครับ เครื่อง ลมไม้ ครับนักเรียนเครื่องลมไม้นะครับมาดูนะครับก่อนจะไปรู้จัก แต่ละชนิดของเครื่องว่ามีอะไรบ้างนะครับมาดูเครื่องลมไม้เป็นเครื่องดนตรีที่ นะครับ ทำด้วยไม้นะครับแต่เดิมเนี่ยแต่ก่อนนะแต่เดิมทำด้วยไม้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนักเรียน มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะใช้วัสดุอื่นๆเข้ามานะครับในการทำนะครับ เล่นโดยวิธีการเป่าลม นะครับใช้ปากเราเนี่ยครับเป่าลมเข้าไปนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเป็นเสียงขึ้นมานะครับนักเรียนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตัวอย่างนะครับของเครื่องนะครับรู้จักนะครับตัวอย่างอย่างอันดับแรกเลยเครื่องพระเอกเลยของเครื่องเป่าลมไม้นะครับหรือเครื่อง woodwind นะครับนักเรียน แซกโซโฟนนะครับนักเรียน นะครับแซกโซโฟนนะครับแซกโซโฟนนี่โอ้โห เป็นเครื่องดนตรีที่เป่าเพลิดเพลินให้ความหวานเสียงไพเราะนะครับมีนุ่มนวลมีหนักมีเบาสามารถทำได้หมดเลยนะครับนักเรียนเล่นโดยวิธีการเป่าก็กดนะครับใช้มือซ้ายมือขวากด เขาเรียกว่ากดเปิดรูปิดรูตาม ลักษณะของเครื่องเป่านะครับนักเรียนนะครับโดยใช้ปากเป่าเข้าไปอันนี้ไพเราะมากเลยนักเรียนก็จะบางทีไปหาดูคลิปได้นะครับร.9ของเรานะครับท่านก็ทรง แซกโซโฟนท่านชอบมากนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีที่ เพลิดเพลินนะครับเล่นได้นะครับฝึกได้นะครับต่อไปนะครับ มาดูชิ้นต่อไปเลยนะครับนักเรียนฟลุตนะครับนักเรียนฟลุตนะครับดูรูปภาพไปด้วยนะครับนักเรียนดูนะครับฟลุตนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นเครื่องเป่านะครับลมไม้เหมือนกันนะครับอันเนี้ยเป่าลมไม้นะครับเป่าลมไม้เหมือนกันต่อไป คลาริเนตนะครับคลาริเนตเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ก็เล่นโดยวิธีการเป่านะครับนักเรียนจะเห็นทรงนะครับจะคล้ายๆ เครื่องเป่านะครับ ประเภทขลุ่ยนะครับเครื่องดนตรีไทยนะครับแต่อันนี้เป็นเครื่องดนตรีสากลนะครับคลาริเนตนะครับปิดเปิดรูนะครับอันนี้พื้นฐานถ้าเก่งเรื่องขลุ่ยมานี่โอ้โหเป่าเครื่องเนี้ยสุดยอดมากเลยเครื่องเป่าลมไม้เนี่ยนะครับนักเรียนคลาริเนตเนี่ยต่อไปชิ้นต่อไปเลยนะครับโซปราโนนะครับนักเรียนโซปราโนนะครับโซปราโนก็เป็น ใช้อยู่ในตระกูลเครื่องเป่าเหมือนกันลมไม้เหมือนกันนะครับใช้ เป่านะครับลมผ่านลิ้นเข้าไปนะครับ ต่อไป recorder นะครับ recorder นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องเป่าลมไม้เหมือนกันนะครับเห็นไหมเขาเรียกก็เป็นอยู่ในประเภทเครื่องเป่านะครับอันนี้เครื่องเป่าลมไม้นะครับนักเรียนเครื่องเป่าลมไม้เนี่ยนักเรียน เข้าใจไว้นิดนึงว่ามันจะมีทั้งเป่าลมนะครับ ผ่านนะครับผ่าน เขาเรียกผ่านลิ้นนะครับ กับเป่าลมนะครับผ่าน ไม่ต้องผ่านลิ้นนะครับผ่านช่องลมไปเลยกับเครื่องนะครับจะมี2อย่างด้วยกันใช้ลิ้นกับไม่ใช้ลิ้นนะครับลิ้นก็จะเป็นลิ้นที่ทำวัสดุนะครับเป็นไม้บางๆนะครับนั่นแหละครับเอาไว้ทำเป่าผ่านเข้าไปเกิดเป็นเสียงโน้ตต่างๆนะครับต่อไปมาดูประเภทที่3นะครับนักเรียน ประเภทเครื่องลมทองเหลืองหรือว่า เรียกว่าเครื่องบาสนะครับนักเรียนเครื่อง ลมทองเหลืองนะครับเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับเครื่องลมทองเหลืองนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่ทำด้วยโลหะผสม นะครับโลหะผสมหรือโลหะทองเหลือง เขาเรียกว่าเครื่องเป่า ทองเหลืองนะครับนักเรียน ใช้ เหมือนเดิมเลย เป่านะครับลมนะครับทำให้เกิดเสียงนะครับใช้ลมเป่าเข้าไปแล้วก็เกิดเป็นเสียงนะครับ เครื่อง เป่าลมทองเหลืองหรือเครื่องลมทองเหลืองเนี่ยนะครับนักเรียนมันจะมีวัสดุนะครับเป็นเขาเรียกว่าเมาส์นะครับเมาส์สำหรับ เมาส์ เขาเรียกกำพวดนะครับนักเรียนสำหรับเอาไว้เป่านะครับกำพวด อันเนี้ยมันจะต้องมีชิ้นเนี่ยก่อนจะเล่นเครื่องพวกนี้จะต้องเป่า ให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ มีเสียงลักษณะที่ถูกต้องก่อนนะครับถึงจะ ไปเป่าในเครื่องได้มาดูกันครับว่า มีอะไรบ้างนะครับนักเรียนเครื่องมาดูนำรูปเลยนะครับนักเรียนตามรูปไปเลยนะครับประเภทที่3นะครับเครื่อง บราสนะครับเครื่องเป่าลมทองเหลืองหรือว่าเครื่องลมทองเหลืองนะครับ1นะครับมาดูนะครับรูปที่1เลยนะครับทูบานะครับนักเรียนเห็นไหมทูบานี่ใหญ่สุดเลยในตระกูลเครื่องบราสนะครับเป็นเสียงต่ำให้เสียงต่ำนะครับ ให้เสียงที่ต่ำนะครับเป่าโน้ตจะเป็นโน้ต เขาเรียกตระกูลเบสก็คือเสียงต่ำนะครับโทนเสียงต่ำนะครับทูบานะครับ เขาเรียกว่าประสานแล้วกันถ้าพูดแนวง่ายๆคือแนวประสานนะครับเสียงต่ำ นะครับนักเรียนก็ เป่านะครับประเภทเป่านะครับก็จะใช้นิ้วเราเนี่ยกดนะครับเป็นตัวโน้ตต่างๆแต่จะใช้นิ้วน้อยนะครับก็คืออาจจะวางแค่3นิ้วนะ แค่3นิ้วแล้วก็กดไปนะครับแล้วก็ปากเป่าอีกมือหนึ่งก็จับนะครับต่อไปนะครับ รูปต่อไปเลยนะครับเมโลโฟนนะครับนักเรียนเมโลโฟนนะครับเมโลโฟน ต่อไปเลยนะครับรูปต่อไปเลย บาริโทนนะครับบาริโทนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวประสานที่เล็กลงมาหน่อยนะครับก็เป็นเสียงต่ำอีกเหมือนกันนะครับ ต่อไปพระเอกเลยนะครับเครื่องทองเหลืองนะครับ ทรัมเป็ตนะครับนักเรียน ทรัมเป็ตนะครับตัวนี้เป็นแนวหลักเขาเรียกแนวเมโลดี้นะครับถ้าไปเล่นอยู่ในรวมวงนะครับวงเครื่อง brass เนี่ยนะครับนักเรียนจะเป็นวง โยธวาทิตนะครับที่เดินสวนสนามหรือว่า ตอนเช้าๆนะครับนักเรียนตอนเช้าๆเนี่ยนะครับเคารพธงชาติเพลงชาติเพลงอะไรเนี่ยนะครับเนี่ย เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่เป่าเมโลดี้หลักเลยเด่นมีทั้งประสานด้วยแล้วก็หลักด้วยนะครับแนวหลักเลยของเครื่องนะครับทรัมเป็ตนะครับต่อไป French horn นะครับเนี่ยอยู่ในตระกูลทองเหลือง French horn นะครับอันนี้ก็ ยกไปนะครับตัวอย่างให้นักเรียน ดูนะครับตามรูปต่อไปนะครับนักเรียน เครื่อง กระทบ นักเรียนเครื่องหัวใจ หลักนะครับเครื่องกระทบนะครับกระทบหรือว่าเครื่อง percussion นักเรียนนะครับเครื่องกระทบหรือว่า เครื่อง percussion นะครับก็เล่นโดยนะครับเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยการ ตีนะครับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นมือตีไม้ตีนะครับไม้ก็จะต้องเป็น ไม้วัสดุที่ทำมาเฉพาะนะครับนักเรียนไม่ใช่ไม้อะไรก็ได้นะครับไม้ตีนะครับไม้ตีนะครับอย่างเช่น พระเอกเลยของวงนะครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ กลองใหญ่นะครับกลองใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเล่นอยู่ใน นักเรียนดูภาพไปเลยนะครับ นักเรียนดูภาพไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับนักเรียนกลองใหญ่เนี่ยจะ เล่นอยู่ในวงโยธวาทิตนะครับเอาไปเล่นเอาไปใช้ในการกำกับในวงโยธวาทิตนะครับนักเรียน ในวงโยธวาทิตก็จะมีแถวนะครับนักเรียนเข้าแถวเดินหรือว่าจะตอนเช้าปฏิบัติกิจกรรมเคารพธงชาติเนี่ยนะครับก็ใช้วงโยธวาทิตในการบรรเลงเพลงชาติไทยหรือว่าพิธีต่างๆวันสำคัญอย่างเงี้ย กองใหญ่เนี่ยจะ ใช้นะครับเป็นตัวกำกับจังหวะนะครับเป็นเครื่องกระทบเครื่อง percussion นะครับเล่นโดยวิธีการตีนะครับทั้งมือซ้ายมือขวามีไม้นะครับไม้ก็จะทำมีหัวไม้นวมนะครับตีนะครับทำให้เกิดเสียงนะครับตีเข้าไปกระทบกับหนังกลองนะครับทั้งสองด้านนะครับเมื่อเกิดเป็นเสียงนะครับต่อไปเลยนะครับดูชิ้นต่อไปนะครับ เบลไลลานะครับ เบลไลลานะครับเบลไลลาเนี่ย เรียนดูรูปเลยนะครับเบลไลลาก็ใช้มือตีเหมือนกันนะครับอีกมือนึงส่วนใหญ่จะอยู่ในวงเมโลเดียนนะครับนักเรียนเป็นเสียง เขาเรียกเล่นเสียงเมโลดี้นะครับนักเรียนเบลไลลานะครับก็จะมีตัวโน้ตกำกับตีตามตัวโน้ตนะครับ ครับโดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมีเรโดลาซอนลาทีโดมีโดเรโดโดอันนี้เพลงชาติไทยเนี่ยนักเรียนก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตีได้ในเบลไลลานะครับนักเรียนต่อไป นะครับกลองชุดนะครับนักเรียนกลองชุดนะครับกลองชุดนี่เป็น เขาเรียกว่า ทุกคนเนี่ย ผมว่าครูว่านักเรียนผู้ชายเนี่ยชอบส่วนใหญ่ผู้หญิงก็ชอบได้นะครับนักเรียนผู้หญิงก็ชอบได้แต่ส่วนใหญ่ครูจะเห็นผู้ชายนะครับจะเยอะกว่าจำนวนผู้หญิงที่ตีกลองนะครับกลองเขาเรียกกลองชุดนะครับนักเรียนกลองชุดนี่สามารถเล่นคนเดียวได้เลยนะครับสามารถนำไป เล่น คนเดียวที่บ้านสมมุติเราตีมาแล้วประกอบมาเป็นชุดแล้วเราก็ตีเป็นเพลงได้เลยนะครับมี ตัวโน้ตเสียงต่ำแล้วก็ตามไล่ระดับมีทั้งฉาบมีทั้ง hi-hat มีองค์ประกอบเยอะกลองชุดนะครับนักเรียนอันนี้ก็เป็นเครื่องกระทบ percussion นะครับที่ยอดฮิตที่สุดนะครับต่อไปชิ้นต่อไปฉาบนะครับฉาบนี่จะ นะครับเป็น2ชิ้นนะครับ ตีเข้าหากันนะครับก็ใช้อยู่ในวงโยธวาทิตเหมือนกันนักเรียนส่วนใหญ่แล้วจะใช้ประกอบจังหวะอยู่ในวงโยธวาทิตนะครับต่อไปชิ้นต่อไปครับไวบราโฟนนะครับนักเรียนไวบราโฟนก็อยู่ใน ส่วนใหญ่เครื่องดนตรีชิ้นนี้ไวบราโฟนเนี่ยนักเรียนดูนะครับจะอยู่ในการประกวดวง โยธวาทิตใหญ่ๆซึ่งเอามาใช้ในการบรรเลงเพลงการแสดงการ เขาเรียกว่าการแปรขบวนการอะไรก็จะใช้ตัว เครื่องดนตรีชิ้นเนี้ยอยู่ในประกอบอยู่ในวงนะครับไวบราโฟนนะครับอันนี้ก็เป็นย่อยๆนะครับประเภทที่4นะครับเครื่องกระทบนะครับหรือว่าเครื่อง percussion ต่อไปนะครับประเภทที่5นะครับนักเรียนประเภทเครื่องลิ่มนิ้วนะครับหรือว่า เครื่องคีย์บอร์ดนะครับเครื่องลิ่มนิ้วหรือเครื่องคีย์บอร์ดนะครับนักเรียน เครื่องดนตรีนะครับเครื่องลิ่มนิ้วหรือเครื่องคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่มีลิ่มนิ้วนะครับที่เรียงกันนะครับนักเรียนจะมีลิ่มขาวสีขาวนะครับนักเรียนหรือลิ่มพร้อมกับลิ่มสลับกับลิ่มสีดำนะครับนักเรียนจะเคยเล่นแล้วเครื่องลิ่มนิ้วเนี่ยนะครับเคยคุณครูโจ้เคยสอนแล้วป.4 เนี่ยนะครับก็คือนักเรียนเคยสัมผัสแล้วด้วยเครื่องลิ่มนิ้วนะครับก็จะมีลิ่มขาวกับ ลิ่มดำนะครับเรียงกันนะครับแล้วก็กดนะครับเป็น octet octet ก็คือกดแล้วเป็นตัวโน้ตเสียงโน้ตต่างๆนักเรียนเคยสัมผัสแล้วนะครับมาดูว่ามีเครื่อง อะไรบ้างนะครับมาดูเครื่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูรูปเลยนะครับนักเรียนไปดูรูปเลยนะครับนักเรียนดูรูปไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับฟังคำอธิบายจากคุณครูด้วยนะครับอันที่1เลยนะครับ ออร์แกนนะครับออร์แกนเลยออร์แกนก่อนออร์แกนเนี่ยนะครับเห็นไหมก็จะเป็นเครื่องดนตรีเขาเรียกยุค สมัยเก่าๆนะครับแต่ก่อนนี้ใช้อันนี้กันนะครับเดี๋ยวนี้จะเห็นยากแล้วนะครับอันนี้ก็คือ เล่นด้วยการกดใช้มือซ้ายมือขวาครับกดลงไปนักเรียนดูรูปไปด้วยนะครับกดลงไปทำให้เกิดเป็นเสียงโน้ตต่างๆนะครับตาม octet นะครับมีทั้งเสียงต่ำเสียงสูงนะครับเล่นครอบคลุมได้หมดเลยนักเรียนเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงเสียงเบาเสียงดังสามารถทำได้หมดเลยนะครับเมโลเดียน นักเรียนดูตามรูปตามนะครับ เมโลเดียนนะครับเมโลเดียนเนี่ยจะมี เป็นเครื่องลิ่มนิ้วที่ บรรเลงอยู่ในวงเมโลเดียนนะครับนักเรียนในวงเมโลเดียนนะครับขนาดไม่เป็นเครื่องเป่าที่เล่นครูคิดว่าเล่นได้ไม่ ยากเท่าไหร่นะครับเหมือนกับตระกูลพวกเครื่องเป่าที่คุณครูพูดมาตาม ทั้งเครื่องลมไม้เครื่องลมทองเหลืองนะครับนักเรียน เครื่องเนี้ยเป็นเครื่องที่เล่นนะครับโดยใช้วิธีการเป่านะครับและมือก็กดด้วยนักเรียน นะครับปากเป่ามือกดนะครับ เนี่ยเกิดเป็นเสียงโน้ตนะครับต่อไปมาดูนะชิ้นต่อไปนะครับเปียโนนะครับเปียโนนักเรียนเปียโนเนี่ยลิ่มนิ้วนะจะเป็นเครื่องดนตรีที่ลิ่มนิ้วเยอะที่สุดนักเรียนครูถือว่าเป็นเครื่องที่มีลิ่มขาวสลับลิ่มดำเยอะที่สุดเพราะมี octave นะครับทั้งต่ำไปสูงนะครับหลาย octave นะครับนักเรียน นะครับ ต่อไป นะครับคีย์บอร์ดนะครับนักเรียนชิ้นต่อไปนะครับคีย์บอร์ดอันนี้จะต้องเล่นโดยวิธีการเสียบ เขาเรียกว่าเสียบไฟฟ้าเรียกอะแดปเตอร์สำหรับป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าไป ถึงจะเกิดเป็นเสียงและเปิดนะสวิตช์นะครับที่นักเรียนเคยเล่นนะครับนักเรียนที่นักเรียนเคยเรียนก็คุณครูโจ้แหละนะครับนักเรียนน่าจะจำได้นะครับตอนป.2 นะครับ เดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นก็คงจะได้สัมผัสได้เรียนกันต่อให้เป็นเพลงเยอะๆหลายๆเพลงนะครับนักเรียน คีย์บอร์ดนะครับเนี่ย ก็จะ มีลูกเล่นหลากหลายมีเสียงต่างๆสามารถเปลี่ยนเสียงได้ตามประเภทของเครื่องดนตรีอันนี้นักเรียนอันนี้เป็นความหลากหลายนะครับเขาเรียกว่าเครื่องลิ่มนิ้วเนี่ยสามารถทำได้ทำให้เสียงทำให้กดลงไปแล้วเสียงเหมือนเครื่องเป่า ลมทองเหลืองก็ได้นะครับเครื่องเป่าลมไม้ก็ได้เนี่ยสามารถทำได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเป็นเครื่องไฟฟ้านะครับสามารถ เปลี่ยนเป็นเสียงนั้นเสียงนี้ได้นะครับนักเรียนอันนี้ก็ เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่โดดเด่นนะครับอยู่ในตระกูลเครื่องลิ่มนิ้วนะครับต่อไปแอคคอร์เดียนนะครับนักเรียนแอคคอร์เดียนนะครับแอคคอร์เดียนจะเล่นโดยวิธีการเขาเรียกว่า สูบเหมือนสูบลมเข้าออกดึงเข้าดึงออกใช้มือในการกดลมนะครับเขาเรียกว่ากระบวนการทำให้เกิดเสียงโดยการ เหมือนเราสูบลมลมดันลมเข้าดึงลมออกนะครับนักเรียนนะครับเหมือนปั๊มลมครับนักเรียนนะครับเนี่ยอันเนี้ยนะครับก็จะมืออีกมือนึงก็กดนะครับมือนึงก็ลมก็เป่าไปอันเนี้ยครับก็เป็นตัวโน้ตต่างๆนะครับก็เรียกตระกูลแอคคอร์เดียนอันนี้เป็นเครื่องลิ่มนิ้วนะครับนักเรียนนะครับหรือเครื่องคีย์บอร์ดนะครับ นักเรียนนะครับ5ประเภทนะครับจบไปแล้วนะครับนักเรียนเดี๋ยว คุณครูนะครับนักเรียนเหมือนเคยเลยนะครับ นักเรียน ดูคลิปวิดีโอการสอนของคุณครูจบนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ดูอีกรอบนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาทำชิ้นงานนะครับนักเรียนมาทำชิ้นงานนะครับชิ้นงานเป็นชิ้นงานที่3เดี๋ยวคุณครูก็จะฝากนะครับลิงก์ไว้นะครับในกลุ่ม ห้องลายดนตรีของชั้นป .4 นะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูชิ้นงานแล้วก็ทำนะครับ นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนก็ ไปดู VO มาประกอบได้นะครับ แล้วก็ตอบลงไปนะครับ ให้ถูกต้องก็เป็นคะแนนนะครับ นักเรียนสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ในรูปแบบของคลิปวิดีโอการสอนนะครับ นักเรียน นะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ นักเรียนนะครับ จนเดี๋ยวเราต้องได้เจอกันนะครับ ในสถานการณ์ที่มันปกตินะครับ นักเรียน นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับนักเรียน